ดความโสดมันช่างน่ากลัวเหลือเกินค่ะ ความโสดมันช่างเหลือน่ากลัวเหลือเกินค่ะ น้องโตเกียวคุณสาครวัสดีค่ะโสดอีหลีค่ะ ไม่เชื่อเหรอคะไปจริงเหรอวัสดีไปอีหลีเหรอวัสดีไปแล้วตี้ไปอีหลีตี้อันผู้สาวโตเกียวไปอีหลีตี้ไปแล้วบ่วัสดีว่า โสดจริงเหรอจึงโสดจริงโสดไม่เชื่อเหรอคะไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อน้องตุ๊กอีกเหรอไม่เชื่อน้องตุ๊กอีกเหรอโสดจริงๆนะคะโสดจริงๆนะคะน้องตุ๊กบอกว่าโสดอีหลีเด้โสดอีหลีค่ะไปจริงเหรอไปจริงเหรอนะคะพี่สาครมันบอกว่าไปจริงๆนี่ไปจริงๆนี่นะคะไปละบ่ไปละบ่ว่าซั่นเด้ว่า เมื่อวานล่ำขึ้นล่ำลืนล่ำลองนะคะเนาะอันไม่เป็นไรค่ะเปิดไปเลยค่ะไม่ให้โลกรู้ไปเลยให้โลกรู้ไปเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะเปิดไปเลยค่ะให้โลกรู้ไปเลยค่ะนะคะ <laughs> น้องตุ๊กเพิ่นกับคารมคมหอกนะคะโอ๊ยคารมคม <laughs> เว้าหยอกหยอกเพื่อนๆนะคะน้องตุ๊กนี่โอ้โหสุดยอดนะคะคารมสุดยอดนะคะไปบ้านไหนก็คือสร้างสีสันให้แต่ละห้องนี่สุดยอดนะคะน้องตุ๊กผมเชื่อคนง่ายนะคุณตุ๊กแน่แน่แน่อันอายสะคอนเขาบอกว่าผมข่อยแฮงเชื่อคนง่ายเด้ ข่อยเชื่อคนง่ายคือหยังนี่ตัวภาษาดีว่าอายสาคอนแล้วว่าเนาะค่ะเนาะ อ้ายสาคอนแล้วว่าผมนี่ก็เชื่อคนง่ายแท้ๆนะผมนี่ก็เชื่อคนง่ายจริงๆเด้อว่าสันนิวาเนาะค่ะเนาะเอาพี่น้องทักทายกันให้อิ่มหนำสำราญนะคะยายนาวก็จะได้ลงไลฟ์นะคะเพื่อนๆยายนาวก็จะได้ลงไลฟ์นะคะให้น้องตุ๊กนะคะ อีก3นาทีอีก3นาทีนะคะก็จะถึง2โมงแล้วบ้านเฮาจะ2โมงเช้าแต่ว่าญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นตี 2ของน้องตุ๊กนะคะน่าจะเป็นตี 2ของน้องตุ๊กหรือเปล่านะคะนะน้องใหม่ๆไหมทอมือนะคะน้องใหม่ๆไหมทอมือก็ โบกมือบ๊ายบายยายนาวแล้วนะคะน่าจะเข้าโรงเรียนถึงโรงเรียนแล้วนะคะน้องใหม่ๆไหมทอมือทำงานที่โรงเรียนเป็นคุณครูนะคะที่โรงเรียนบ้านยายนาวเองนะคะแบบว่าเป็นคนอ่อนไหว <laughs> แบบว่าเป็นคนอ่อนไหวไหมเออไอ้สะคอนว่าแบบว่าเป็นคนอ่อนไหวเด้น้องตุ๊กไอ้สะคอนเฮาเป็นคนอ่อนไหวนะ ผมแบบว่าผมอ่ะเป็นคนอ่อนไหวสักนิดนึงประมาณนี้แหละผมอ่ะเป็นคนอ่อนไหวสักนิดนึงนะ น้องตุ๊กน้องตุ๊กว่าสันเดว่าผมเป็นคนอ่อนไหวนิดๆนะผมเป็นคนอ่อนไหวนิดนึงนะนะคะ โอเคน้องใหม่ๆก็โบกมือบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆนะก็คุยกันหอมปากหอมคอในช่องไลฟ์ของยายนาวเนาะค่ะเนาะช่วงรอบสองก็เดี๋ยวดูพี่วรวุฒิลงนะคะดูพี่วรวุฒินะคะก่อนนะคะเนาะดูพี่วรวุฒิไลฟ์สดของพี่วรวุฒินะคะ ถึงจะว่าอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะถึงจะว่าอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนเนาะตุ๊กโปรตุเกสเพิ่นก็ให้หัวใจกอดๆมานะคะขอบคุณนะคะน้ำใจงามเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาห้องไลฟ์ของยายนาววันนี้นะคะสติกเกอร์รัวๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องตุ๊กก็ให้สติกเกอร์มานะคะ ทุกคนก็ให้สติกเกอร์ยายนาวมานะคะยายนาวก็ ดีใจนะคะที่เพื่อนๆมานะคะให้สติกเกอร์นะคะส่งสติกเกอร์มารัวๆรัวๆไปใส่แล้วสงสัยใส่กางเกงอยู่แมนแมนแมนค่ะเราใส่กางเกงอยู่นะคะเราใส่กางเกงอยู่เนาะค่ะน้องตุ๊กนะคะ ใส่กางเกงนะคะเตรียมจะขึ้นเปิดบ้านนะคะน้องตุ๊กเตรียมจะเปิดบ้านนะคะ <coughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้ำใจงามขอบคุณนะคะขอบคุณจ้า ยกมือยกมือยกไม้ยกมือโบกไม้โบกมือทักทายกันลากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อลากันเด้อลากันเด้อยกมือโบกมือบายบายโบกมือบายบายกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อโบกมือบายบายกันนะคะ โบกมือโบกไม้โบกมือบายบายกันนะคะบาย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 ค่ะบายบายนะคะยายนาวก็จะลงไลฟ์เด้อค่ะเพื่อนๆเนาะยายนาวก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะทุกคนนะคะ ถึงเวลาอันสมควรยายนาวก็จะลงไลฟ์บายบายเพื่อนๆนะคะทุกคนนะคะ บายบายโบกมือบายบายนะคะเราไปเที่ยวบ้านน้องตุ๊ก ไปเที่ยวบ้านน้องตุ๊กเด้อค่ะพี่น้องเด้อไปเที่ยวบ้านน้องตุ๊กคนเยอะมากนะคนเยอะมากนะคะบ้านน้องตุ๊กนี่คนเยอะจริงๆเวลาน้องตุ๊กขึ้นไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ย เยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆเนาะ เยอะมากๆเยอะจริงๆนะคะทุกคนเยอะเยอะอีหลีอหลอนะคะ ไปดูน้องตุ๊กเปิดบ้านกันนะคะทุกคนไปเที่ยวบ้านน้องตุ๊กยายนาวไม่ได้ไปก็เดี๋ยวยายลินเพิ่นจะไปแทนนะคะยายลินเพิ่นจะไปยายนาวก็จะส่งงานสักแป๊บๆนะคะส่งงานสักแป๊บๆส่ง